เส้นทางต่างรัก ตอนที่ 4 พ่อของทาร์ม หลังจากเข้ามานั่งในร้านกันเรียบร้อย คนที่อาสาจะเลี้ยงไอศกรีมก็หันไปเรียกพนักงานให้มารับออเดอร์ แล้วจากนั้นก็สั่งชุดใหญ่ที่สุดของร้านไป ทำเอาไทม์ที่ได้ยินรู้สึกตื่นเต้น อาจจะเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ลูกได้กินอะไรแบบนี้ ก็เลยเก็บอาการไม่อยู่ ทำเอาผู้แม่อย่างผมได้แต่หัวเราะเบาๆ อย่าลืมขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับ ผมหันไปบอกลูก และไทม์เองก็รีบยกมือไหว้ทันที ตามที่ผมบอก ทำเอากันมองด้วยรอยยิ้ม นี่ถ้ามันรู้ว่าเด็กที่อยู่ตรงหน้าเป็นลูกของตัวเอง มันจะยังทำหน้าแบบนี้อยู่ไหม น่ารักจังเลยนะครับ คนเก่ง มือหนายกขึ้นลูบหัวของไทม์อย่างอ่อนโยน ว่าแต่ตอนนี้ไทม์อายุเท่าไหร่แล้วหรอ อายุเหรอ ผมน่าคิดหนักเมื่อต้องตอบคำถามนี้ เพราะถ้าผมบอกอายุลูกไปจริงๆ นั่นก็เท่ากับว่าอีกฝ่ายจะต้องรู้แน่ว่าไทม์นั้นเป็นลูกของตัวเอง มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ 3 ขวบครึ่งน่ะ ผมตอบกลับไป แม้ด้วยความจริงตอนนี้ไทม์จะอายุ4 ขวบแล้วก็ตาม แบบนี้ก็เท่ากับว่า การเงียบไปสักพัก เมื่อเขาคำนวณเวลาและดูว่าผมนั้นท้องหลังจากที่เราแยกทางกัน แล้วสักพักผมก็สังเกตว่าตาของกันนั้นแดงเล็กน้อย ซึ่งผมนั้นไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไร เพราะกันนั้นหันหน้าไปอีกด้านและยกมือขึ้นมาขยี้ตาตัวเอง ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ ไอศกรีมถ้วยใหญ่ถูกวางบนโต๊ะ และได้ทำเอาไทม์ร้องว้าวด้วยความดีใจ เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ซึ่งนั่นก็ไม่แปลก เพราะเวลาที่เรามากินด้วยกันนั้น จะสั่งแค่ถ้วยเล็ก เพราะกลัวว่าจะกินไม่หมด ชอบไหมครับ กันร้องถาม ชอบครับ ถ้าชอบอ่ะก็กินเยอะๆเลยนะครับ แม้กันจะพูดกับไทม์อย่างอารมณ์ดี แต่ผมกลับสังเกตได้ว่าน้ำเสียงนั้นสั่นเครือ ดวงตาแดงก่ำ ซึ่งใครเห็นก็ดูออกว่ามันต้องมีอะไร แต่ผมก็เลือกที่จะไม่พูดหรือถามอะไรออกไป กลัวว่าทำให้กันต้องเสียใจหนักไปกว่าเดิม สิ่งที่ผมได้เห็นหลังจากนั้นก็คือ กันและไทม์สนุกไปกับการกินไอศกรีมตรงหน้า ทั้งแข่งกันกิน หรือแม้แต่ช่วยกันป้อน มันทำให้ไทม์หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขอยู่ตลอด และที่ทำให้ไทม์ชอบกันมากขึ้น ก็คงเป็นการที่เขาชวนไทม์ในของเล่นที่แถมมาให้ แต่สุดท้ายเวลาแห่งความสุขก็ต้องหมดลง เมื่อมือถือของกันมีสายเรียกเข้า กันรีบตอบรับปลายสายทันที ก่อนจะหันมองผมโดยรอยยิ้มแห้งๆ ทางนู้นโทรมาตามแล้วอะ สงสัยเราคงต้องไปจริงๆอะ การทำหน้าเสียดายที่ไม่ได้อยู่ต่อ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นอกจากยิ้มกลับไปให้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ที่เลี้ยงไอติมไทม์อ่ะ ไม่เป็นไร กันหันไปมองไทม์ทันที ถ้าเรามีลูกกับนายก็คงดีอ่ะ ป่านนี้คงได้พาลูกมากินไอติมแบบนี้อ่ะ คำพูดของกันทำให้ผมนั้นรู้สึกเจ็บลึกกลางอก แต่ผมก็ทำได้แค่ยิ้ม และมองกันลุกขึ้นเต็มความสูง โบกมือลากับไทม์และเดินออกไปด้วยท่าทีของคนสิ้นหวัง กัน สิ่งที่นายคิดอ่ะ มันเป็นจริงไปแล้ว หลังจากวันนั้นผมก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ก็ต้องยอมรับว่าผมยังคิดเรื่องของกันอยู่บ้าง ผมเองก็อยากให้กันได้รู้ว่าตัวเองมีลูก แต่มาคิดอีกทีแล้ว การไม่รู้เลย น่าจะดีที่สุด ดังนั้นมันจะควรเป็นแบบนั้นต่อไป แม่ครับ เสียงของท่านให้ผมนั้นหันไปมองอย่างสนใจ ก่อนจะเห็นลูกชายออกมาโดยสภาพเตรียมพร้อม เพราะวันนี้เราสองคนนั้นจะไปสำนักพิมพ์ด้วยกันตามที่ตกลงกับพี่ปาเอาไว้ และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ก็เดินทางออกจากบ้านทันที ใช้เวลาไม่นานในการเดินทาง เราก็มาถึงสำนักพิมพ์ที่ผมนั้นสังกัดอยู่ เราสองแม่ลูกเดินเข้าไปด้านในแทบจะทันทีเมื่อถึงเวลานัด แต่พอเปิดประตูเข้าไป ผมก็ต้องตกใจเมื่อเห็นใครบางคนนั่งอยู่ด้านใน แถมตอนนี้สายตาคู่นั้นก็มองผมกลับมาด้วยเช่นกัน กันในชุดสูทมองผมด้วยรอยยิ้ม และก็ต้องยิ้มกว้างไปกว่าเดิม เมื่อเห็นคนที่มากับผมด้วย ไงครับ ไทม์ กันรีบลุกขึ้นและตรงมาหาไทม์ที่ยืนอยู่ด้านข้าง ลุง อ้าว พัด มาแล้วเหรอ พี่ปาร้องทักเมื่อเห็นผมเดินเข้ามา และก็ต้องทำหน้าแปลกใจเมื่อเห็นแขกที่นัดมาทั้งหมดรู้จักกัน แถมยังสนิทกันมาก และก่อนจะถามในสิ่งที่สงสัย พี่ปาก็พาผมกับไทม์เข้าไปด้านใน ก่อนจะรีบหาขนมมาให้หลานตัวน้อยที่กำลังหิว เป็นไงคะ อร่อยไหม พี่ปาหันไปถาม หลังจากที่เห็นเจ้าตัวเล็กกินขนมอย่างตั้งใจ อร่อยครับ ไทม์ตอบเสียงใส ทำให้พี่ปารู้สึกพอใจ ว่าแต่พัดกับคุณกันรู้จักกันด้วยเหรอคะ คำถามของพี่ปาทำให้ผมนั้นหันมองอีกฝ่ายเล็กน้อย พลางคิดหาคำตอบว่าควรบอกไปยังไงดี ว่าเราสองคนนั้นเป็นอะไรกัน อย่างที่รู้ว่าผมกับกันนั้นเป็นอดีตคู่รักกันไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังคงสถานะสามีภรรยากันตามกฎหมาย เนื่องจากยังไม่ได้เซ็นใบหย่ากัน ถ้าขืนผมบอกไปแบบนั้น มีหวังที่ปาคงถามผมยาวแน่ ดังนั้นคำตอบนี้จึงไม่ควรอยู่ในช้อยแรก และก่อนที่ผมจะตอบกลับไป กันก็เป็นฝ่ายชิงตอบแทน เราเพิ่งเจอกันเมื่อวันก่อนนะครับ อ๋อ ใช่ครับ พอนึกไปถึงวันที่ผมเจอกับกันที่ร้านไอศกรีม ผมก็เลยเห็นด้วยไปกับคำพูดนั้น และหันไปยิ้มให้กับพี่ปา คือวันนั้นทามเดินมาชนผม แต่โชคดีที่ไม่เจ็บ และพอเห็นว่าทามอยากกินไอติม ผมก็เลยอาสาพาไปเลี้ยงนะครับ การอธิบายให้พี่ปาได้ฟัง แม้สิ่งที่เขาพูดนั้นจะไม่ครบถ้วนก็ตาม แบบนี้เองสินะ ปาก็นึกว่าคุณกันกับพัดรู้จักกันมาก่อนซะอีกอะ ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ ผมนึกหันไปมองคนพูดด้วยความตกใจ อะไรคืออยากให้เป็นแบบนั้น ทำไมกันถึงพูดเหมือนกับอยากให้เรานั้นกลับเป็นเหมือนเดิมด้วย อย่างนั้นเหรอคะ พี่ปาทำหน้าไม่เข้าใจ ทำได้แค่เพียงรอแห้งๆ แล้วขอตัวไปหยิบเอกสารที่เตรียมเอาไว้ อย่างที่รู้นะคะว่าวันนี้ปานัดทั้งสองคนมาเซ็นสัญญา แม้จะคนละเวลาก็ตาม หมายความว่าไงครับพี่ปา คืออย่างนี้นะ พี่นัดคุณกันเอาไว้หลังจากพัดน่ะ แต่คุณกันอยากมาก่อน ทีแรกพี่ก็บอกไปแล้วนะว่านัดพัดเอาไว้แล้ว เขายิ่งอยากมาให้ได้ พี่ก็เลยปล่อยเลยตามเลยน่ะ คำอธิบายของพี่ปาให้ผมได้เข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงเจอกับกันที่นี่ ที่แท้ก็มาจากสาเหตุนี้นี่เอง ผมว่านะ เวลาไหนก็ไม่สำคัญหรอกครับ แล้วอีกอย่างได้เจอกันไม่เขียนแบบนี้ด้วย ก็ถือเป็นการทำความรู้จักไปในตัวด้วยนะครับ การพูดด้วยท่าทีสบาย ราวกับสิ่งที่ตัวเองพูดนั้นเป็นเรื่องที่ควรทำ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น ผมเองก็ไม่คิดพูดอะไร นอกจากหยิบสัญญาตรงหน้าขึ้นมา แล้วจัดการเซ็นมันลงไป พอเสร็จก็ยื่นให้อีกฝ่ายเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เรียบร้อยครับ พี่ปาเช็คความถูกต้องอีกครั้ง ก่อนยื่นเอกสารนั้นให้กับทางผมและกัน ทั้งยังไม่ลืมเก็บสำเนานี้ไว้ที่สำนักพิมพ์ด้วย ก่อนที่จะขอตัวเอาเอกสารชุดนี้ไปเก็บเข้าด้านใน แล้วนี่พัด มากับลูกแค่2คนเหรอ อืม ถามทำไมอ่ะ แล้วพ่อของทาม์ ไม่ได้มาด้วยเหรอ ผมถึงกับนิ่งไปทันทีเมื่อได้ยินคำถามนั้น สายตาเอาแต่จ้องคนตรงหน้า โดยไม่คิดตอบอะไร และนั่นทำให้อีกฝ่าย รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ เมื่อผมนั้นเงียบแทนการให้คำตอบ พัด เราขอโทษ ไม่เป็นไร ผมฝืนยิ้มให้ก่อนจะตอบกลับไป ทามอ่ะ ไม่มีพ่อ และนั่นคือคำตอบที่ผมบอกให้กันได้รู้ แม้จริงๆแล้ว คนที่เขาถามหานั้น จะอยู่ตรงหน้าผมก็ตาม คุยกันท้ายเรื่องนะครับ แม้กันกับทามจะได้เจอหน้ากันแล้ว แต่ ทั้งสองก็ไม่อาจรู้ได้ว่าตัวเองนั้นคือพ่อกับลูกกัน เพราะคนที่รู้ความลับนี้มีเพียงแค่พัดคนเดียวเท่านั้น และหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องคอยติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย